อะไร อะไรของเอง
อ้าว
อะไร
ให้เขาทำไม
อะไร
ให้คนดูทำไม
กูไม่ให้คนดูอ่ะ
ให้ใคร
ให้ผู้ว่า
ทำไมให้ผู้ว่า
ผู้ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นคือ
ทำให้เกิดทำให้เกิดความรุนแรง
อ๋อพวกนี้เหรอ โอ้
อะไร
มันยังไม่กลับอีก
อืมย่ามึง
นี่แค่ใบเหลืองนะนี่แค่ใบเหลืองนะ
นี่แค่ใบเหลืองนะ
เออ
ยี่เทีย
โอ้ย โอ้ยโอ้ถึงกับเข่าอ่อนเลยเหรอ โอ้โห นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป แจกแล้วแจกเด็กทำไมเรา
ไม่ยอมหลับยอมนอน
อ้าวก็เขามาดูโขน
อะไร
โขนกรมศิลปากรเดินทางมาถึงจังหวัดอุดรธานีก็ต้องมาดูสิเห็นไหมคนมาให้กำลังใจเยอะแยะเลย
โขนที่ไหนนะ
โขนจากกรมศิลปากร สำนักการสังคีตกรมศิลปากร
ขอโทษ ผมไม่ได้อยู่กรมศิลป์
ไม่ได้อยู่กรมศิลป์อยู่กรมอะไร
ผมอยู่กรมสรรพากร
ศิลปากรศิลปากรกรมศิลปากร
อ่า
นำทีมโดยท่านผอ.ผู้อำนวยการแล้วก็ท่านผู้เชี่ยวชาญ ชื่ออะไรบ้างแกจำชื่อเขาได้เปล่า
กูไม่รู้จักใครสักคน
มีนำทีมโดยท่านผอ.สิริพงษ์ทวีทรัพย์
ใคร โอ้โห
นำทีมมาเลย
ได้กี่คะแนน
ครับ
ได้กี่คะแนน
เฉือนคะแนนเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอ็งเอ็งสองตัวมายืนอะไรกันส่งเสียงอะไร
และ อ้าวใครอ่ะ
ใครใครเรียกกูวะ
กูทางนี้
ทางไหน
หันหน้ามาทางนี้บนเวทีนี่บนเวทีนี่ยืนอยู่บนเวทีนี่
อ๋อต้องขึ้นเวทีใช่ไหม
เออมานี่มานี่มานี่
อ๋อต้องขึ้นเวทีคือ
อุ้ยโอ้โหโอ้โหซุ่มซ่ามอ่ะโอ้โห
ได้โปรดมีอะไรไหมอะค่ะ
เออ
นี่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 กูเรียกมึงทางนี้มานี่
ทาง
ใครวะ
มานี่มึงจะไปไหน
ไหนเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้
รู้แล้วพระองค์เรียก
เออ
แต่หม่อมฉันต้องมาหาองค์ องค์นี้ก่อน
เอามึงไปหาทำไม
เขาจ่ายเงินเดือนนะ
เขาจ่ายเงินเดือน
ถ้าไม่ได้เขาผมก็ไม่มีเงินเดือนกินนะ
เออเขาเป็นคนจ่ายเงิน
เออ
คนนี้เขารับหน้าที่อีกทีนึง
เดือน เออ
โอ้โห
อ่ะ มาให้ใบเหลืองทำไมเนี่ย
นี่องค์ท้าวทศกัณฐ์นะ
ใครนะ
องค์ท้าวทศกัณฐ์เจ้าพระนครลงกา
ใครบอกกูท้าวเวสสุวรรณ
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูยังไงเราคนละองค์กัน
มึงดูดีๆมึงดูดีๆทศกัณฐ์มีสิบหน้ายี่สิบมือไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณมึงก็ช่วย
โอ้โห
ท้าวเวสสุวรรณน่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุดรนะเว้ย
ฮะ อะไรนะ
ท้าวเวสสุวรรณแล้วมึงจะมาคุยทำไมเนี่ย
คุยกับใคร
ไม่ ก็ผมมาเป็นคนพากให้ทศกัณฐ์คุณก็ไปพูดกับทศกัณฐ์
เด็ก ก็ผมเห็นไอ้ตัวนี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ แต่นี้เขาพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็เขาสวมหัวโขนกรมศิลป์นะเขาสวมหน้าสวมศีรษะสวมหัวต้องมีคนพากเจรจาให้
ใช่ใช่
เอาก็ ถอดแล้วพูดเองสิ
มึงจะพูดได้ยังไง
มันก็ไม่ใช่โขนกรมศิลป์นะสิ
เออ
อะ
มันก็ไม่ใช่โขนกรมศิลป์นะสิ
อ๋อโขนกรมศิลป์ต้องใส่ศีรษะ
ใช่และที่สำคัญคือผู้กำกับเขา
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโขนกรมศิลป์ต้องใส่ศีรษะ
ว่าไง ใส่ศีรษะ
ใช่
เอาแล้วมึงไม่ใส่อ่ะ
เขาเขาอย่างนี้เขายกเว้นตัวตลกตัวตลกไปคุยทางโน้น
อ่า โอ้กูกูกูไม่เล่นดีกว่ากู กูเวียนหัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ฮะ
ไอ้นี่ใครอ่ะ
คนนี้เหรอ
เออใคร
เออรุ่น
คนภาคคนภาคเนี่ยภาคโขนมาตั้งแต่พี่ไม้วันที่สิบเจ็ดเสียงแห้งเนี่ยอมยาก็ไม่หายเนี่ย
คน คนคนภาคโขน
ก็ ถ้าไม่ไหวก็หายาอมอะไรกิน
เออใช่ใช่
อมแล้วอมแล้วมาถึงนี่ก็ไปซื้อยาอมเนี่ยซื้อมาอมมันก็ไม่หาย
ยี่ห้ออะไร
อ๋อ
ยาอมตาตะขาบห้าตัว
โอ
โอ้โห้ รุ่นนี้ตะขาบห้าตัวไม่อยู่
เอ้าแล้วมียี่ห้ออะไรอ่ะ
ตะตะกรวดห้าตีนเนี่ย
มีอ่ะ
อ่ะ มีขายเหรอ
เออ